สวัสดีครับท่านผู้ชม ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้ายคู่แรก วันนี้ ห้า ทุ่มนี้เป็นแมตช์เจ็ดดาวท่านผู้ชม เป็นแมตช์ที่เจอกันระหว่างทีม เยอรมันพบกับสเปน เยอรมันนี่ก็ศักดิ์ศรีแชมป์โลก สี่ สมัย แชมป์ยุโรปนี่ก็ สาม สมัย รองแชมป์อีก สาม สมัย เจอกับกระทิงดุสเปน สเปนนี่ก็แชมป์โลก หนึ่ง สมัย แชมป์ยูโรนี่ก็ สาม สมัย รองแชมป์อีก หนึ่ง สมัย เรียกว่าเป็นบอลถูกคู่ เป็นบอล สอง ทีมที่เรียกว่าโชว์ฟอร์มดีที่สุดในรอบแรก สเปนคว้าชัยชนะ สาม นัดได้ เก้า แต้ม ส่วนเยอรมันเจ้าภาพเนี่ย ได้ เจ็ด แต้ม ชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แต่ว่าฟอร์มโดยรวมของทั้ง สอง ทีมเนี่ยก็เรียกว่าเป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงจริงๆ ท่านผู้ชมเยอรมันยิงไป สิบ ลูก ส่วนสเปนยิงไป เก้า ลูก สถิติการเจอกันระหว่าง สอง ทีมนี้ท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่า ยี่สิบหก นัดหลังสุดเนี่ยเจอกันเนี่ยเรียกว่าสูสีมากๆ สูสีชนิดที่ว่าเยอรมันเนี่ยชนะไป เก้า นัด เสมอ เก้า นัด แล้วก็สเปนชนะ แปด นัดท่านผู้ชมเรียกว่าสูสีจริงๆ แล้วก็การเจอกันของคู่นี้ก็เป็นการรีแมตช์รอบชิงชนะเลิศปี สองพันแปด ซึ่งปีนั้นเนี่ยตัว สเปนเนี่ยชนะไปด้วยการยิงนะหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเฟอร์นันโด ตอเรส อดีตศูนย์หน้าของลิเวอร์พูลท่านผู้ชม ก็เรียกว่าทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมที่แหมอัดแน่นไปด้วยผู้เล่นระดับโลกนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าแหมแต่ละแดนเนี่ยก็เรียกว่า สู้กันได้สุดฤทธิ์จริงๆ สเปนเนี่ยมีลูกจัดจ้าน มีลูกความฟิต มีลูกเรื่องของเอ่อเทคนิคแพรวๆ มีในเรื่องของการเล่นฟุตบอล เกมลุกฟุตบอลโต้กลับเร็ว ความสามารถเฉพาะตัวสูง เจอกับเยอรมันบอลระบบบอลแข็งแกร่ง บอลเรียกว่า สู้ไม่มีถอย ก็เรียกว่าเป็นบอลที่ถูกคู่กันจริงๆ ระหว่างทั้งสองทีมนี้ เยอรมันกับสเปนเนี่ยท่านผู้ชมต้องเป็นฟุตบอลที่เรียกว่าเป็นบอลที่ถอยหลังไม่เป็นนะ ถอยหลังแล้วล้ม เป็นบอลเกมลุกทั้งคู่ แล้วก็ดุดันอย่างที่ผมบอกว่ายิงกันกระฉูดในรอบแรกกับรอบ สิบหก ทีมที่ผ่านมาจริงๆคู่นี้เนี่ยหลายคนก็อยากให้เป็นคู่ชิงในฝันนะของฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าจับพลัดจับถูอีท่าไหนก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเรียกว่าต้องมาเจอกันก่อนในรอบ แปด ทีมสุดท้าย แต่ว่าเอาละ มันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเอ่อเรียกว่าเลือกกันไม่ได้ สองทีมก็พร้อมที่จะเรียกว่า เอ่อต่อสู้กันในค่ำคืนนี้ ซึ่งจะเป็นฟุตบอลที่เรียกว่าหาชมได้ยากจริงๆท่านผู้ชม ไปดูตัวนักเตะผู้เล่นท่านผู้ชมในแต่ละแดนของทางทั้งสองทีม ตัวเยอรมันเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าสเปนเนี่ยมีอูไนซิมอนเป็นผู้รักษาประตูอันนี้เป็นเรียกว่าคาดการณ์นะ แล้วก็มีดานี่เอ่อดานี่กาบาคาว อันนี้ก็เป็นแบ็คริวมาดริดสิบห้า สมัย แล้วก็ได้แชมป์มาเรียกว่ากับมาดริดนี่หกสมัยคาบาคาวนี่เรียกว่าเก่ามากท่านผู้ชม ต่อไปก็เป็นเลอบองเลอโลแบงเลอนอกมอง อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเซนเตอร์ฝีมือดีอยู่เหมือนกันท่านผู้ชม แล้วก็เอเมริกลาป็อกอดีตแมนซิตี้ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่กับ เอลอาติฮัตหรือว่าเอลอัลนัสเซอร์ท่านผู้ชมไม่ต้องต้องอยู่บอกว่าตอนนี้ไปอยู่กับอัลนัสเซอร์นะ แล้วต่อมาก็เป็นมาร์โกกูเรย่าแบ็กจากเชลซีซึ่งฟอร์มดีมากในการมาเล่นยูโรรอบนี้ เอ่อกลางนี่ก็มีเปดี้ เรียกว่า wonderkid จากบาร์เซโลนารวมถึงโรดี้อันนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับเบอร์ต้นๆของโลกของจากแมนซิตี้มีเอ่อฟาเบียนหลุยส์จากเปแอสเชซึ่งเรียกว่าฟอร์มดีมากท่านผู้ชมในการมาเล่นทีมชาติรอบนี้เนี่ยยิงไปสองประตูและแล้วก็แอสซิสต์ได้สองลูกด้วยรวมถึงเรียกว่า wonderkid แห่งวงการฟุตบอลสเปนและก็ฟุตบอลโลกก็คือลามีนยาเมาจากบาร์เซโลนาสิบหกปีเศษๆเป็นนักเตะประวัติศาสตร์อายุน้อยที่สุดที่มา แล้วก็ตัวอัลเบโตโมราต้าก็เป็นศูนย์หน้าตัวความหวังเป็นกัปตันทีมของสเปนเหมือนกันอีกคนหนึ่งก็คือนิโก้วิลเลียมตัวนี้นี่เป็นปีกทีเด็ดของเอตเลติกบิลเบาเลยท่านผู้ชมแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยได้รับการจับตามองจากหลายทีมรวมถึงลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมที่ผมเชียร์ด้วยก็เฝ้าจับตามองอยู่นิโก้วิลเลียมเนี่ยเรียกว่าฟอร์มดีมากขณะที่เยอรมันก็เรียกว่ามาครบเลยประตูก็มานูเอลนอยเออร์เรียกว่าเป็นประตูจอมเก๋าหนึ่งในสามประตูดีที่สุดของโลกหลายสิบปีมาแล้วท่านผู้ชมเป็นสิบปีนะต่อมาก็โยคิมชิมิดก็อันนี้ก็บาบาเยิร์น อันโตนิโอลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ก็เซนเตอร์ของเรียกว่าแต่ก่อนอยู่เชลซีตอนนี้ก็ไปมาดริดแล้วก็ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟอร์มดีมากตอนนี้ เอ่อโยนาธานทาอ่านี่หายเจ็บกลับมาแล้วตอนนี้ก็ต้องมาเบียดกันดูว่าทาเนี่ยจะเรียกว่าเบียดกับตัวเซนเตอร์อีกคนหนึ่งของเอ่อเยอรมันได้หรือไม่ก็คือตัว เอ่อ นิโก้ชลอตเทอร์เบกนี่ตอนนี้ตอนนี้เล่นดีมากนะท่านผู้ชมนะเป็นเซนเตอร์ของถ้าผมจำไม่ผิดนี่ก็เรียกว่าอยู่ดอร์ทมุนด์นะท่านผู้ชมนะเป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีล่าสุดเนี่ยนะขณะที่ตัว กองกลางนี่ก็มีเดวิดเลาโรเบิร์ตอันดิชแล้วก็มีโทนี่โครสนี่โทนี่โครสก็เป็นจอมทัพของเรอัลมาดริดนะแล้วก็ซ้ายนี่ก็เป็นฟลอเรนเวียส ขวานี่ก็เป็นเจามูเซล่าขณะที่ตรงกลางกัปตันทีมก็คืออินคายดูกูโดนกันจากบาร์เซโลนาส่วนหน้าก็เป็นไคฮาเวตศูนย์หน้าจากทางอาร์เซนอลก็เรียกว่าทั้งสองทีมเนี่ยท่านผู้ชมมีนักเตะสายเลือดใหม่มีเรียกว่าคลื่นลูกใหม่ของวงการฟุตบอลนี่หลายคน เยอรมันนี่มีซ้ายมีเวียตขวามีเจามูเซล่าส่วนตัวสเปนเนี่ยซ้ายก็มีนิโก้วิลเลียมขวาก็มีลามินยาเมาเรียกว่าวันนี้แหละท่านผู้ชมน่าจะได้เรียกว่าต่อสู้กันแล้วก็มันแน่ๆ เอ่อสเปนนี่มีอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นสถิติที่ไม่ค่อยดีนักของเขาก็คือว่าเขาเจอเจ้าภาพส่วนใหญ่เนี่ยเก้าครั้งเนี่ยเขาจะแพ้หมดท่านผู้ชมส่วนเยอรมันเนี่ยก็ต้องบอกว่า เออเจอกับสเปนช่วงหลังๆเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชมนะก็เรียกว่าเอ่อเรียกว่า แพ้ทางกันอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็จะมาดูว่าบอลระบบของเยอรมันเนี่ยเมื่อมาเจอกับบอลความสามารถสูงๆอย่างสเปนเนี่ยฝ่ายไหนจะเอาตัวรอดฝ่ายไหนจะชนะเพื่อกุยทางไปสู่รอบสี่ทีมได้ ฟุตบอลคู่นี้เนี่ยเป็นฟุตบอลคู่เรียกว่าหยุดโลกจริงๆท่านผู้ชมเป็นฟุตบอลเจ็ดดาวอย่างแท้จริง ต้องไปดูว่าวันนี้เนี่ยโอกาสที่จะทำสกอร์เนี่ยเป็นของใครแต่ว่าสิ่งที่น่าจับตามองอันหนึ่งที่ผมคิดว่านั่นนึก็คือว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าตัวบาร์เซโลนาอาจจะใช้วิธี man marking นะจับโทนี่โครสซึ่งล่าสุดเนี่ยตัวโค้ชสเปนเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วนะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาอยากผูกเชือกรองเท้าของโทนี่โครสเพื่อไม่ให้วิ่งเพื่อไม่ให้เรียกว่าทำเกมให้กับ เยอรมันได้ก็ต้องดูว่าวันนี้เนี่ยทางสเปนเนี่ยจะมีการใช้แผน man marking โดยเฉพาะการจะให้โรดี้มิดฟิลด์ตัวรับเบอร์ต้นๆของโลกจากมาดริดนี่เอ้ยจากแมนซิตี้เนี่ยไปไล่จับโทนี่โครสจากมาดริดหรือไม่หลุยส์เดลาฟอนเต้เนี่ยท่านก็แหมเป็นโค้ชของตัว ทีมชาติสเปนนี่ก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากที่จะ ผูกเชือกรองเท้าตัวโทนี่โครสเหมือนกันเพื่อไม่ให้วิ่งเพื่อไม่ให้ทำเกมเพราะรู้พิษสงนักเตะคนนี้เป็นอย่างดีโทนี่โครสเนี่ยคราวนี้ก็อาจจะเป็นยูโรรอบสุดท้ายของตัวเองนะเจ้าตัวก็ประกาศไปแล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยมันแน่ๆขณะที่นาเกลมันโค้ชหนุ่มวัยสามสิบหกปีก็อยากสร้างประวัติศาสตร์การเป็นโค้ชหนุ่มแล้วก็พาเยอรมันเนี่ยเรียกว่าไปถึงให้ไกลที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของการเป็นแชมป์ในบ้านตัวเอง เป็นแชมป์ใน ฐานะที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพด้วยซึ่งเยอรมันตอนนี้ก็เรียกว่าฟอร์มก็เข้าฝักนะท่านผู้ชมกองหน้าก็คมกองกลางก็เรียกว่า ยอดเยี่ยมกองหลังก็แน่นมีรูดิเกอร์คอยคุมแถมผู้รักษาประตูยังมีนอยเออร์อีกขณะที่สเปนก็เรียกว่ามาแบบกระทิงดุมาแบบเรียกว่าใช้ยังบัตรใช้นักเตะรุ่นใหม่เนี่ยลามินยาเมานิโก้วิลเลียมเปรดี้โรดี้ แล้วก็มีตัวกลางค้ำอย่างกุนโดกันหน้าก็มีโมราต้าหลังก็มีลาป็อกเรียกว่าแหม ระดับโลกจริงๆนะผู้ชมฟุตบอลคู่นี้เนี่ยเป็นบอลที่เรียกว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงแล้วก็เชื่อว่าสองทีมซึ่งมีเกมรุกน่าจะดุดันที่สุดในยุโรปมาเจอกันแล้วก็เป็นทีมที่เรียกว่าเน้นเกมรุกเหมือนกันตั้งรับไม่เป็นวันนี้สนุกแน่แต่ว่าผลเนี่ยจะออกมายังไงก็เดี๋ยวไปตามลุ้นกันห้าทุ่มท่านผู้ชมครับ